พาชมเหมือง มาจากฮอลแลนด์ <laughs>
ไม่ค่อยเดินนะขายังเจ็บอยู่
เล็บเปิด เล็บหลุด
โอ้
เออเพราะว่าเตะขาตั้งอย่าง
อย่างนี้โดนกันเยอะขาตั้งอ่ะ
อืม อืม แค่นี้หลาน เขาฉีดดูไหม
ฝนตกหนักก็ฉีดอยู่
เจอบ้างไหมอะตอนหลัง
ห่างห่าง
ห่างเหรอพอพอเห็นไหม
ไม่ค่อยมีเนื้อพลอยมีแต่พวกกากอ่ะ
เหรอพวกกาก
อ่า
อันนี้หินอย่างเงี้ยแฮป อันนี้แฮปมีหินอย่างนี้แฮป แฮป have stone ก็ have gemstone have have stone have stone ก็
Yeah?
มี gem gem มีพลอย เนี่ย have
A big one.
big big one have หนึ่งนี้มี